สวัสดีค่ะ ค่ะ พบกับ ผอ.น้อย ผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ ค่ะ วันนี้ ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของเงินสงเคราะห์ เงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะ ค่ะ ซึ่งสิทธิที่ท่านจะได้รับค่ะ ได้รับในปีงบประมาณ 2567 กันนะคะ ค่ะ มาดูในส่วนของแนวทาง แนวทางการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจน หรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐล่าสุดก็คือปี 2565 ค่ะ ในช่วงนี้ก็คือประจำการจ่ายเงินในปีงบประมาณ 2567 ในอัตรา 100 บาทต่อเดือน เป็นระยะเวลา 9 เดือนนะคะ ค่ะ ตั้งแต่เดือนมกราคม สิทธิ์ที่จะได้ก็คือตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนกันยายน 2567 โดยแบ่งการจ่ายเป็นไตรมาส โดยแบ่งการจ่ายเป็นไตรมาสนะคะ ในรอบของการโอนเงินค่ะ ค่ะ ซึ่งการกำหนดจ่ายงวดแรกค่ะ กำหนดจ่ายงวดแรกในเดือนมีนาคม 2567 ค่ะ ก็จะมีการโอนเงินให้กับผู้สูงอายุ ให้กับผู้มีสิทธิ์นะคะ ผ่านบัญชีธนาคารหรือผ่านบัญชีที่ผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนค่ะ ก็มาดูเงื่อนไขในการรับสิทธิ์สงเคราะห์ในส่วนนี้ค่ะ เน้นย้ำผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย ที่มีบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ 9 เดือนที่ท่านจะได้ตั้งแต่เดือนมกราคม สิทธิ์ก็จะได้ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนกันยายน 2567 ค่ะ ก็จะเป็นการโอนเงินในรอบทุก 3 เดือนรายไตรมาสค่ะ ช่วงแรก รอบแรก ครั้งแรกจะเริ่มตั้งแต่เดือนมีนาคม 2567 นะคะ ค่ะ มาดูในส่วนของเงื่อนไขค่ะ เงื่อนไขค่ะ ก็จะให้ตามวันเดือนปีเกิดค่ะ มาดูท่านที่เกิดก่อน เกิดก่อนวันที่ 1 มกราคม 2507 ค่ะ เดือนที่ท่านจะได้รับก็คือเต็มเดือนเลยนะคะ 9 เดือนค่ะ มกราคมถึงเดือนกันยายน 2567 อันนี้คือช่วงเดือนที่จะได้รับค่ะ มาดูรอบการโอนเงิน โอนเงินครั้งที่ 1 มีนาคม 2567 300 บาท ครั้งที่ 2 จะโอนในเดือนมิถุนายน 2567 300 บาท และครั้งที่ 3 จะโอนในเดือนกันยายน 2567 300 บาท รวมเป็น 900 บาท อันนี้สำหรับท่านที่เกิดก่อนวันที่ 1 มกราคม 2507 ก็มาดูท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 1 ถึง 31 มกราคม 2507 ค่ะ ท่านก็จะได้ลดหลั่น จะได้ในช่วงตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ถึงเดือนกันยายน 2567 รอบการโอนเงินครั้งที่ 1 200 บาท ครั้งที่ 2 300 บาท ครั้งที่ 3 300 บาท ในทุกไตรมาสทุก 3 เดือน รวมแล้วท่านจะได้ 800 บาทนะจ๊ะ ค่ะ มาดูท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 1 ถึง 29 กุมภาพันธ์ 2507 ค่ะ ท่านก็จะได้ในเดือนที่ท่านจะได้รับ 7 เดือนค่ะ 7 เดือนได้ตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงเดือนกันยายน 2567 มาดูเดือนมีนาคมค่ะ 2567 ค่ะ ครั้งแรกท่านจะได้ 100 บาท ครั้งที่ 2 โอนในเดือนมิถุนายน 2567 300 บาท ครั้งที่ 3 โอนในเดือนกันยายน 2567 300 บาทค่ะ ก็รวมเป็น 700 บาทนะคะ ค่ะ มาดูท่านที่เกิดระหว่างเดือน แล้วกันระหว่างวันที่ 1 ถึง 31 มีนาคม 2567 ค่ะ ระหว่างวันที่ 1 ถึง 31 มีนาคม 2507 นะคะ 2507 เดือนที่ท่านจะได้รับก็จะอยู่ที่ 6 เดือน ได้ตั้งแต่เดือนเมษายนถึงเดือนกันยายน 2567 ค่ะ ในรอบแรกครั้งที่ 1 จะไม่ได้รับการโอนเงิน จะได้รับการโอนเงินในครั้งที่ 2 ในเดือนมิถุนายน 2567 300 บาท และโอนครั้งที่ 3 ในเดือนกันยายน 2567 นี่ 300 บาทค่ะ ท่านจะได้อยู่ที่ 6 เดือนก็คือ 600 บาทนะคะ ค่ะ มาดูท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 1 ถึง 30 เมษายน 2507 ค่ะ เดือนที่ท่านจะได้นะคะ อยู่ที่ 5 เดือน ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมค่ะ ถึงเดือนกันยายน 2567 นะจ๊ะ 5 เดือน มาดูครั้งที่ 2 ค่ะ ครั้งที่ 2 ที่ท่านจะได้ค่ะ ก็คือการโอนเงิน 200 บาทนะจ๊ะ 200 บาท และครั้งที่ 3 ก็คือโอน 300 บาทในเดือนกันยายน 2567 ค่ะ รวมแล้วอยู่ที่ 500 บาทนะจ๊ะ ค่ะ มาดูท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 1 ถึง 31 พฤษภาคม 2507 ค่ะ เดือนที่ท่านจะได้รับนะคะ ก็มีได้ทั้งหมด 4 เดือน ก็คือเดือนมิถุนายนถึงเดือนกันยายน 2567 รอบแรกจะไม่มีการโอน รอบที่ 2 ค่ะ ก็จะได้รับการโอน 100 บาท 100 บาทนะคะ และครั้งที่ 3 ที่จะโอนในเดือนกันยายนค่ะ ก็จะโอน 300 บาท รวมแล้ว 4 เดือนที่ท่านจะได้ก็คือรวมแล้ว 400 บาท ค่ะ มาดูท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 1 ถึง 30 1 ถึง 30 มิถุนายน 2507 ค่ะ ท่านก็จะได้อยู่ 3 เดือน ได้เดือนไหนมั่ง ได้เดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายนค่ะ ครั้งที่ 1 มีนาคมก็ไม่มีการโอน ครั้งที่ 2 ก็ไม่มีการโอนนะจ๊ะ ก็จะไปโอนครั้งที่ 3 ก็คือโอนในเดือนกันยายน 2567 ค่ะ รวมแล้วก็คือ 300 บาท ก็มาดูท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 1 ถึง 31 กรกฎาคม 2507 ค่ะ เดือนที่ท่านได้ ท่านจะได้อยู่ 2 เดือน ก็คือสิงหากับกันยา 2567 นะจ๊ะ 2 เดือนที่ท่านได้ค่ะ สิงหากับกันยา 2567 ค่ะ ครั้งที่ 1 ไม่มีการโอน ครั้งที่ 2 ไม่มีการโอน จะไปโอนในเดือนกันยายน 2567 200 บาท ท่านได้ 2 เดือน เดือนละ 100 บาท ก็คือได้ 200 บาท และมาดูในช่วงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 1 ถึง 31 สิงหาคม 2507 ท่านจะได้อยู่เดือนเดียว ก็คือเดือนกันยายน 2567 ค่ะ ก็ท่านจะได้รับโอนเงิน 100 บาท เดือนละ 100 บาท ท่านเดือนเดียวก็ 100 บาท โอนในเดือนกันยายน 2567 นะจ๊ะค่ะ ก็คงจะครบถ้วนกับเงื่อนไขค่ะ เงื่อนไขสำหรับแนวทางการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะจ๊ะค่ะ ก็จะเริ่มได้มีการโอนในช่วงแรกก็คือครั้งที่ 1 ในเดือนมีนาคม 2567 โอนครั้งที่ 2 ในเดือนมิถุนายน 2567 โอนครั้งที่ 3 ในเดือนกันยายน 2567 ทุก 3 เดือนหรือรายไตรมาสค่ะ ก็ 9 เดือนค่ะ สิทธิ์ 9 เดือนตามเงื่อนไขที่ ผอ. น้อยได้นำเรียนประชาสัมพันธ์กันไปแล้วนะคะ ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนกันยายน 2567 ค่ะ ก็คงจะครบถ้วนนะคะ ค่ะ หรือท่านใดที่จะสอบถาม ผอ. น้อยเพิ่มเติมค่ะ ก็ใต้คอมเมนต์ส่งเข้ามาได้เลย ทุกคำถามที่ส่งมา ผอ. น้อยตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตาม ผอ. น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ กันนะคะ ค่ะ สำหรับในคลิปนี้ ผอ. น้อยต้องกราบลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ